เดี๋ยวเราจะไปนั่งตรงนู้น เราว่าเราจะไปนั่งตรงนู้น เพื่อจะไปดูเนื้ออุ่นใกล้ๆเราจะไปนั่งตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ นั่งพื้นเนี่ยแหละ นะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งดูเนื้ออุ่นไกลๆพี่อุ่นพยุงเกียรติ ด้านล่างมีตะไบบุย่าด้วยนะศาลา เดี๋ยวหามุมเย็นๆกัน หามุมเย็นๆสงบๆให้ดูช้าง มามุมนี้น่าจะ สว่างกว่าเยอะเลย เนื้ออุ่นมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณโลนนะคะ สวัสดีคุณอนามิกานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ800 โลก็แค่ท้ายซอยนะคะจริงค่ะลำปาง คุณวิชุพรลำปางเชียงใหม่แค่ปากซอยไปศูนย์ต้องไปสวัสดีอาสาวนะคะมาเที่ยวได้ค่ะเจอก็ทักได้นะคะ ถ้าไม่รู้คนไหนคนที่ใส่แว่นค่ะมีไม่เยอะ คนที่ใส่แว่นตานะคะอยู่ที่นี่ คนใส่แว่นมีไม่ค่อยเยอะนะคะ ทักได้เลยนะคะ นั่งดูทุกวันจนลาออกอยากไปทำงานด้วยละรับพยาบาลไหมคะ พยาบาลรับนะคะ แต่ไม่อยากให้เกิดเหตุที่ต้องใช้พยาบาลเลยค่ะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็ direct ไปที่โรงพยาบาลทันทีเลยค่ะโรงพยาบาลในเมืองด้วย นะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะนั่งรถไปหานิ้งหน่องโดยเฉพาะนัดกันก่อนนะ นั่งรถไปหานิ้งหน่องแนะนำให้นัดก่อนว่าเขามาหรือไม่มานะคะจะได้ไม่เสียเวลามาฟรีนะคะ จากระยองถึงสถาบัน100 โลพอดีไม่ถึงค่ะไม่ถึงค่ะคุณคาทาประมาณ850 โล ดิฉันจับแล้ว ประมาณ850 โล900 โลไม่ถึง1,000 โลค่ะลดให้100 อ่ะลดให้100ไม่ถึง1,000 โล ดิฉันลองขับดูแล้วนะคะไม่ถึง <laughs> นะ วิชุพรค่ะคุณพจนานะคะโอนอาหารช้างเรียบร้อยขอบคุณค่ะถ้าได้ที่โอนอาหารช้างเข้ามานะคะน่ะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะเพราะว่า ถ้าจะให้เลี้ยงตามจุดหรือระบุชื่อช้างอาจจะต้องรอจังหวะที่ทีมงานแอดมินว่างนะคะ เขาก็จะไปเลี้ยงตามจุดให้นะแต่ถ้าไม่ได้ fix ตัวไหนนะคะพี่ ทีมงานเราเห็นนะคะเดี๋ยวก็จะพาไปเลี้ยงนะขอนแก่นลำปาง9 ชั่วโมงสู้ๆค่ะนะ ขอนแก่นนี่ก็ ไม่ได้ไปนานมาก อยากไปแต่นึกอยู่ร้อน มีความสุขกับช้าง ภาวนาให้มูทูหายตกมันก่อนที่แม่ๆจะมาหากันด้วยนะคะ ก็ขอให้หายนะย้ำคิดย้ำทำอยู่นั่นแหละ <laughs> น้ำมันไม่ไหลสักทีไลฟ์วันละกี่ชั่วโมงคะถ้าโดยปกตินะคะก็ประมาณ1ชั่วโมงเผื่อได้นิดหน่อย นะปกติไลฟ์วันละ1ชั่วโมงเผื่อได้นิดหน่อยนะคะเพราะจะได้มีภารกิจอย่างอื่นไปทำกันนะคะนะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ช้างสีดอมีลูกออกมาเป็นช้างพลายได้ไหมไม่ได้ค่ะส่วนใหญ่จะไม่มีนะสีดอก็คือสีดอแต่ถ้าพลายเป็นสีดอได้พลายเป็นพลายได้ พลายเป็นสีดอได้แต่สีดอออกลูกเป็นช้างพลายมีไหมคะ ไม่ได้ค่ะนี่ไงเจเจของเรา โอเคเจเจไปไหนคะ ไปเที่ยวหาคุณหมออีกแล้ว เจเจไปเที่ยวหาคุณหมอ เดินไปเดินมาอยู่เนี่ยแหละค่ะเจเจของเรา ออกกำลังหน่อยไปตรวจน้ำหนักไปเช็คเบาหวานความดันด้วยนะตุ้ยน้อย ตุ้ยน้อย ตุ้ยน้อย <laughs> โบกหูรับโบกหูรับไปนู่นแล้วค่ะนะกลับมาต่อนะ คุยกับตุ้ยนุ้ยต้องเสียง2เสียง3นะ ถ้าพ่อไม่มีงา ออกลูก ยังไม่คุยเลยเนาะแอดสาวคุยน่าคุยก่อนเลยค่ะน่ะคุยคายคุยคาย ชอบคุยคาย ชอบคุยคายแต่ไม่ชอบเกทับนะ <coughs> ส่งสลิปใน inbox ศูนย์และแจ้งว่าให้ น้องเชือกไหนด้วยนะคะน่าถ้าไม่ระบุนะคะ อาหารจะถูกส่งไปให้น้องช้างหลายๆเชือกตามจุดนะคะนะหลายๆจุด เฉลี่ยกันไปแต่ถ้าระบุช้างแต่ละเชือกอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่ง เนื้ออุ่น อยากออกแล้วเนี่ยควานไม่อยู่ ซก เมื่อวานลองปักแมปไปศูนย์ช้างใช้เวลา8ชั่วโมงอีแก่จะไม่ไหวอีแก่แม่จะไหวไหมเนาะอยากไปสัมผัสบรรยากาศปักปาก <laughs> ใช่เหรอ <laughs> บรรยากาศปักปากว่างั้นน่ะ <laughs> นะ น้องแสนรู้ไหมคะชอบดูคลิปมากๆเลยค่ะนะอันนี้เด็กหญิงเนื้ออุ่นและสมศรีค่ะแสนชัยจะได้ไปพบกับแม่อีกไหม อาจจะมีเจอกันบ้างตามจังหวะเวลานะคะนะแต่ถ้าถามว่าจะต้องเข้าไปหาแม่ไม่ไปแล้วค่ะ เหมือนคนได้ออกบ้านเหมือนเด็กที่เติบโตแล้วอ่ะออกแล้วคือออกเลยไม่มีเข้านะคะ ขำชื่อนี้ทุกทีชื่ออะไรเอ่ยนะ แม่นุชนาเจริญชื่ออะไรคะขำชื่อนี้ทุกทีตุ้ยนุ้ยเหรอ ชื่ออะไรคะคุณแม่ คุณปารณีจุนเพชรสวัสดีจากลานสกานครศรีรักน้องช้างทุกเชือกนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณเค เกตนิกานะคะ เกตนิกา นะคะมีช้างไปตลาดน้ำก้อมหนองกระทิงวันไหนคะช้างปกติจะไปกาดนั่งก้อมทุกวันอาทิตย์ แต่บางวันอาทิตย์ บางอาทิตย์ เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรในวันอาทิตย์บางสัปดาห์อาจจะไม่ได้ไปนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะไปวันอาทิตย์ค่ะ ไปวันอาทิตย์นะคะวันเสาร์ไปช้างยังไม่ไปนะช้างไปวันอาทิตย์วันเดียวสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะแต่ถ้าติดภารกิจนะหรือ ไม่ไปนะคะก็ไม่ไปค่ะ <laughs> หนูอุ่นอวบจุงค่ะอวบค่ะเพราะว่า แบบนี้คืออารมณ์ดีค่ะถ้าอารมณ์ไม่ดีจะเหวี่ยงแรงกว่านี้สะบัดแรงกว่านี้เหมือนใบบุญเมื่อสักครู่ถ้าใครเห็นนะ ถ้าใครเห็นใบบุญอะแบบนั้นบ่งบอกว่าช้างที่อารมณ์ไม่ดีได้เลยนะ กระฟัดกระเฟียดค่ะ มันสายไปสายมากับกระฟัดกระเฟียดนี่มันดูพฤติกรรมออกนะ สายไปสายมาแต่แปลกอย่างหนึ่งช้างจะไม่แสดงพฤติกรรมกระฟัดกระเฟียดกับนักท่องเที่ยว สังเกตดูแต่จะกระฟัดกระเฟียดกับคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ สังเกตดูช้างจะไม่กระฟัดกระเฟียดหรือไม่แสดงอาการร้ายๆดักๆกับนักท่องเที่ยวนะกับผู้คนที่พบเห็นนะคะแต่มักจะแสดงอาการ กับควาน กับคนที่อยู่รอบข้างที่เขาอยู่ด้วยบ่อยๆทุกวันเงี้ยนะคะอย่างดิฉันเป็นต้น <laughs> อย่างดิฉันเป็นต้นฉันไปทำอะไรให้เธอก่อนนะ เธอถึงกระฟัดกระเฟียดใส่ฉันฉันไม่ได้ทำอะไรให้เธอเลย นะ อ่ะก็เป็นไปตามนิสัยของสัตว์นะคะเอาจริงประสบการณ์สอนว่า พี่ควานก็สอนด้วยแหละนะประสบการณ์สอนว่าถ้าช้างไม่ชอบอะไรแล้วเขาก็ไม่ชอบเลยนะนิสัยก็คล้ายกับมนุษย์ด้วยนะคะชอบคือชอบไม่ชอบคือไม่ชอบไม่เอาคือไม่เอา ควานบางคนเดินผ่านช้างไม่ชอบควานคนนี้ ช้างก็ไม่เอาเลยนะคะนะพร้อมบวกด้วย เพื่อความปลอดภัยเราต้องอยู่ในระยะที่เหมาะสมนะกล้องอย่าส่ายตามช้างนะคะมึนพยายามอยู่ค่ะ <laughs> นะสวัสดี FC จากหาดใหญ่นะคะดูทุกวันเลยดูทำงานไปด้วยไลฟ์ไปด้วยขอบคุณค่ะเวลาช้างคลอดลูกคลอดที่ไหนคะตอบคำถามคุณเสาวลักษณ์นะคะเวลาคลอดลูกช้างต้องการพื้นที่ที่สงบ ไม่มีผู้คน และพื้นดินต้องนิ่มๆเพื่อให้ลูกหล่นลงมาแล้วสบายนะคะส่วนใหญ่ก็จะไปคลอดในป่าลึกๆที่ไม่มีผู้คนนะเพราะผู้คนที่เข้าไปลุมช้างในขณะที่ช้างคลอด จะทำให้ช้างเกิดความเครียดได้นะคะนะแต่ก็อาจจะมีพี่ควานที่เขา คลุกคลีอยู่กับช้างเชือกนั้นอยู่แล้วนะคะก็จะคอยเป็นกำลังใจให้หรือบางทีก็จะมีช้างที่เป็น เขาเรียกพี่เลี้ยงเนาะ สมมติว่าเนื้ออุ่นจะคลอดลูกนะเนื้ออุ่นก็ต้องการกำลังใจอาจจะมีอาลีนาไปอยู่เป็นเพื่อนนะคะระหว่างที่คลอดลูกเพื่อ ให้บรรเทาความเจ็บปวดได้หรือว่าให้อยู่เป็นเพื่อนกันเพื่อลดอาการเครียดได้นั่นเองนะคะในพื้นที่ที่คลอดก็จะต้องเป็นพื้นดินที่นิ่มๆไว้ก่อนนะทางนี้เพื่อที่ลูกช้างหล่นลงมาหรือคลอดออกมาจะได้ ไม่มีการบาดเจ็บหรือบอบช้ำนะคะ การอยากตั้งชื่อน้องเนื้อทองเนื้อนาบุญลูกแม่เนื้ออุ่น <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอให้เขาคลอดออกมา มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงกันก่อนนะคะนะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะเรื่องการตั้งชื่อลูกช้างนะคะ ลุ้นเป็นสถานการณ์ลุ้นเป็นเคสเป็นเคสไปนะคะติดตามผลอย่างใกล้ชิด ขอนแก่นทักค่ะยินดีต้อนรับพอไปถึงจริงจำไม่ได้หรอกว่าใครอยู่ที่ไหนลืมหมดเลย <laughs> อ่ะนึกไม่ออกไม่ใช่ลืมหรอกนะป้าตุ้ยไปนู่นแล้วค่ะไปหาน้องดัมมี่ไหมคะน่าจะไม่ได้ไปแล้วค่ะเพราะน้องอยู่ไกลอยู่นะจากจุดนี้นะคะไกลสำหรับดิฉันแล้วล่ะค่ะเดินไปเดินกลับแล้วจะกลับมาทำงานต่อเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะน้องช้างตัวไหนเข้าวันไหนเช็คจากที่ไหนได้บ้างครับ คำถามนี้ตอบยากนะระบุได้เลยค่ะคุณสุรี ระบุ สุรีหรือสุรินะคะคุณสุริหรือเปล่านะน้องช้างตัวไหนเข้าวันไหนเช็คจากที่ไหนได้บ้างครับปกติเราก็ไม่ได้มีแจ้ง ว่าช้างเชือกไหนจะเข้าวันไหนบ้างนะคะแต่ว่าก็สอบถามมาได้นะคะถ้าอยาก มาไกลหรืออยากจะเจอช้างเชือกไหนเป็นพิเศษนะคะก็สอบถามแอดมินได้เราก็จะไปดูในส่วนของ เขาเรียกว่าไปดูในส่วนของวันหยุดวันลาของพี่ควานน่ะเพื่อที่จะ ได้รู้นะคะว่าช้างเชือกไหนหยุดวันไหนบ้างนะคะเจเจตุยตุยไปหาคุณหมอด้วยละค่ะน่า เดินผ่านกล้องเฉยเลยนะ นึกถึงรอทุกก่อนเจเจมาใช่ไหมคะสีดอออกลูกเป็นพายได้ค่ะอย่างมิ่งมงคลโอบบุญพ่อเป็นสีดออันนี้ไม่เคยเจอนะคะสำหรับที่นี่นะคะ ก็เลยคิดว่าไม่มีนะจริงๆมีได้เหรอคะ ตอบคำถามคุณเจนคุณเจนบอกว่ามีได้ อย่างมิ่งมงคลออกโอบบุญพ่อเป็นสีดอนะคะเดี๋ยวต้องไปเสิร์ชดูก่อนหรือไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อน อันนี้เป็นความรู้ใหม่นะคะถึงจะผ่านมาแล้ว10 ปีดิฉันก็ยังมีความรู้ที่ต้องพอกพูนได้เรื่อยๆนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้มีกาดนั่งกล้องช้างมาไหมคะช้างจะไปเฉพาะวันอาทิตย์ค่ะ ติดตามหน้าเพจกาดนั่งก้อมได้เลยนะคะนะว่าช้างจะไปวันไหนเพราะแอดมินก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> นะแต่ทางเพจเขาจะได้ประสานงานกับกาดได้นะคะทางกาดเขาก็จะแจ้งว่าอาทิตย์นี้มีช้างมาอาทิตย์นี้มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะติดตามเพจที่กาดนั่งก้อมก็ได้ค่ะ เจเจมาแล้วไปแล้วเช็คเบาหวานความดันด้วยโอ้เมื่อก่อนนางเป็นโรคอ้วนนะคะว่าไปประจวบอ่ะเมื่อก่อนหนัก 4,000 โล เท้าแตกค่ะตรงขอบเล็บอะตรงขอบเล็บเท้าอะแตก แตกแบบแตกเป็นพื้นดินอีสานเลยนะ ทีนี้ก็ลดน้ำหนัก พุงที่อยู่ใต้หัวเข่าก็เริ่มกระชับขึ้นมาค่ะเหลือประมาณ เหนือเข่าเล็กน้อยหุ่นดีเลยค่ะ ติดดินทุกวันแหละทำอะไรอ่ะ <laughs> น่ะ ติดดินแม่สอนให้ติดดินให้รู้จักความลำบากยากแค้น เมื่อย ไปแล้วธงชัย เมื่อกี้นั่งหญ้าตอนนี้นั่งไม้อีกแล้วอ่ะนะแอดจำน้องช้างได้หมดทุกเชือกเลยถ้าโซนนี้ก็จำได้อยู่ค่ะนะเพราะว่าเป็นนักเรียนที่เราเจอกันทุกวันนะคะนะเจอทุกวันแม่วันดีพัทิดาด้วงแก๊งเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะอารมณ์ดีค่ะ อารมณ์ดีอยู่ส่ายหัวไปมาเป็นจังหวะนะส่ายหัวไปมาเป็นจังหวะนะถือว่าอารมณ์ดีแต่ถ้าส่ายหัวไปมาไม่เป็นจังหวะนะคะ ถือว่าไม่ค่อยดี แม่วันดีพัทิดาดวงค่ะคิดถึงมูทูรอไปก่อนนะจ๊ะนะ ไว้ ให้ใครไปส่องให้ดูนะคะสวัสดีจากโคราชนะคะสวัสดีค่ะ นั่งดูช้างไปหัวก็สั่นตามช้างไป สีดอกรูปเป็นพายได้ค่ะใช่ไหมขนาดเหมือนสิงหาไหมคะหรืองายาวเลยใช่ ขนายกับงาไม่เหมือนกันนะคะงาคืองา งายาวทุกปีได้ปีละประมาณ2นิ้วยาวเป็นเมตรเลยค่ะ 2-3 เมตรว่ากันไปแต่ถ้าขนายจะเป็นฟันใต้งวง เล็กๆระดับเซนติเมตร สักคืบสักศอกไม่น่าจะเกินเมตรนะคะนั่นคือขนาย ขนายช้างตัวผู้ที่เป็นสีดอมีได้ช้างตัวเมียก็มีได้แต่ถ้างาจะมีเฉพาะตัวผู้เท่านั้นค่ะ นี่คือช้างเอเชียนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะคุณมา ดาวหมูดาวคุณหมูดาวคุณมาดาว <laughs> คุณหมูดาวคุณกัญญาคุณซอลมินนะคะนะสวัสดีคุณหวานคุณชีวิตเด็กนอกออกมาใช้ชีวิตโตแล้วคุณเพนพักนะคะสอบถามสมศรีหน่อยว่าน้องดัมมี่แล้วสวยสู้สีได้ไหม เขาจะตอบได้ไหมอ่ะ สีไปเจอดัมมี่ แล้วสวยสู้ได้ไหม ใส่หัว <laughs> หรืออะไร <laughs> อันนี้ตอบไม่ได้นะคำถามนี้ตอบยากนะขอไม่ตอบดีกว่านะคะนะแบบดารานะขออนุญาตไม่ตอบคำถามนี้นะคะ คุณฟิล์มบอกหิวใจนะช่วงเวลานี้ได้ฟังแต่แอดพูดและอ่านดูคอมเมนต์ทุกๆท่านไม่มีเวลาเขียนคอมเมนต์ค่ะมือก็คือ มือก็ขี่คอมหน้าก็จ้องความนี้ปิดบัญชีแข่งกับเวลา <laughs> จริงๆก็อยากคอมเมนต์ใช่ไหมคะนะตอนนี้ก็ยังอ่านไว้หมดนะคะนะอ่านไปเรื่อยๆคิดถึงเจตู้โยกหัวตามน้องช้างโยกหัวตามเลยค่ะลองนั่งมองนะเห็นเขาโยกเงี้ยเวียนหัว มิ่งมงคลออกมาเป็นงาเดี๋ยวเราติดตามดูว่ามิ่งมงคลจะมีงาหรือมีขนายนะคะ โยกหัวก็พอนะอย่า แบตเตอรี่ของเราเครื่องก็เริ่มร้อนแล้ว มุมน่ารักเขาก็มีมุมร้ายเขาก็มีนะคะอยู่ที่ว่าเขาจะแสดงออกตอนไหนช้างอ่ะ แต่เป็นสัตว์ที่ฉลาดแผนร้ายในหัวเยอะมากพูดเลย จากการที่อยู่ใกล้ๆแล้วสัมผัสความเป็นธรรมชาติมาแล้วเขามีแผนร้ายเยอะมาก เราเดา ใจ ต่อยอดไปถึงในเรื่องของการดูแลถ้าเวลาที่เจ็บป่วยไม่สบายเนี่ยช้างเนี่ยก็จะได้ให้ความร่วมมือกับสัตวแพทย์เคยไปโรงพยาบาลไหมคะ แล้วไปเยี่ยมคนป่วย บางเตียงถูกมัดทั้งแขนทั้งขา บางเตียงไม่มัดไม่ผูกอะไรเลยนะ ก็เพราะว่าคนไข้ดื้อค่ะ คนไข้ ปฏิเสธการรักษาอะไรเงี้ยช้างก็เหมือนกันค่ะการฝึกเพื่อให้เขามีความคุ้นเคย การรักษาก็จะได้ง่ายง่ายทั้งคนง่ายทั้งช้างแล้วก็ปลอดภัยทั้งคนและช้างด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ นะ เข้ามานะคะ อยากยกตามเลยจริงจ้ะจริงมีจริงค่ะเห็นช้างพลายโตแล้วงายาวพ่อเป็นสีดำจำชื่อไม่ได้หรืออาจจะเป็นเพราะว่า เขาเรียกอะไรอะ รุ่นของคุณตาคุณยายเขาปู่ย่าตายายอาจจะมีงา นะคะ ก็จะสืบมาจากปู่ย่าตายายมีงามีสปีชีส์อยู่ในเชื้อในสายอยู่หรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้นะ ที่จะมีงาเหมือนแฝดอะ เดาว่าเหมือนแฝดนะ ครอบครัวนี้มีแฝดลูกไม่ได้ว่าจะเป็นแฝดเสมอไปอาจจะเป็นรุ่นหลานที่มีแฝดมาก็ได้ เป็นอย่างนี้ไหม สวัสดีคุณที่ปรึกษาคุณเฉลียวนะคะอ่านมาถึงปลายปลายปวดคอแล้วใส่หัวช้างนะ อ่านมาถึงปลายก็ได้เวลาไปแล้วนะคะเพราะตอนนี้น่าจะ10 โมงกว่าแล้ว ครึ่งละเดี๋ยวพวกเรานะแอดมิน แอดสาวแล้วก็ทีมน้องช้างกลุ่มนี้ทั้งหมดในห้องเรียนนะคะ เราจะไปโชว์ความสามารถโชว์ความน่ารักนะเดี๋ยวเราจะไปโชว์ช้างอาบน้ำและกลับมาที่ห้องเรียนเพื่อโชว์ความสามารถในรอบเช้าวันนี้ 11 โมงนะคะสำหรับท่านใดที่ติดตามนะคะพรุ่งนี้เราก็ยังมีไลฟ์สดอยู่นะคะก็ติดตามรับชมกันได้นะคะกับ Facebook Fanpage ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะอ่านคอมเมนต์ถึงไหนอ่านไม่หมดต้องขออภัยเดี๋ยวงวดหน้ามาใหม่นะคะสัปดาห์หน้ามาใหม่นะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะแล้วก็ ทุกการเคลื่อนไหวนะคะรวมถึงคอมเมนต์ต่างๆที่มาให้กำลังใจทีมงานน้องช้างแอดมิน ทุกท่านนะคะก็ ขอบคุณมากของเจ็ดตุ้ยนู่นแล้วค่ะ ต้องฝากมาด้วยนะที่อยากถือไปถือมาเดี๋ยวก็ลืมลืมนี่ก็นั่งพื้นเลยค่ะ นั่งตรงนั้นเลย นั่งเลยค่ะ ใช่พกอะไรมาแบกอะไรมานะถ้าเป็นของกลางแบกแล้วก็ต้องแบกคืนด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นของส่วนตัวก็ ลืมบ้างทิ้งบ้างนะเพราะฉะนั้นนั่งกับพื้นเลยดีกว่าแค่แต่งตัวมาให้เข้ากับการทำงานก็พอสมมติวันนี้รู้ว่าจะได้นั่งพื้น มอมแมมนิดนึงก็วันนี้ก็ใส่ชุดมอมมาเลยวันไหนที่จะไม่ได้คุกคีกับอะไรที่แบบเลอะเทอะ นะคะใส่เด็ดบ้างอะไรแล้วแต่อารมณ์นะคะ สำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะกับกิจกรรมไลฟ์สดตามติดชีวิตน้องช้างเราพามาดูนักเรียนกันต่อ คงไม่ไกลหรอกนะนักเรียนช้างของเราเราจะอยู่ตรงนี้ประจำตามจุดนะคะคอยให้บริการนักท่องเที่ยวย่อมหาช้างกลุ่มนี้กันได้นะคะสำหรับกลุ่มนักเรียนมาได้ทุกวันเลยค่ะนะเปิดให้บริการทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนต้องไปแล้วล่ะจะไม่ทันขอบคุณค่ะ